สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ US Citizen Tutor for Thai นะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่หลายคนอาจจะสงสัยกันมาก เกี่ยวกับการขอสัญชาติอเมริกัน นั่นก็คือ ใครคือผู้ดูแลพิธีสาบานตนของผู้สมัคร Citizen และวันนี้เราก็มีน้องแตงโมมาร่วมไขข้อข้องใจไปพร้อมกับเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะพี่กัน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ แตงโมก็สงสัยเรื่องนี้อยู่พอดีเลยค่ะ คือแตงโมเคยได้ยินว่าหลักๆ แล้วเป็น USCIS ที่ดูแลใช่ไหมคะ แต่ก็แอบงงว่าทำไมบางคนถึงไปสาบานตนที่ศาล
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับน้องแตงโม ถูกต้องเลยครับ หลักๆ แล้วสำนักงานบริหารสัญชาติและตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกา หรือ USCIS เนี่ยแหละครับ ที่เป็นผู้ดูแลพิธีสาบานตนของผู้สมัคร Citizen เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีบางกรณีที่อาจจะเป็นศาลรัฐบาลกลาง Federal Courts เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
โอ้โห มีสองแบบเลยเหรอคะ แล้วมันต่างกันยังไงคะพี่กัน
ใช่ครับ มี 2 แบบหลักๆ เลย แบบแรกที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือ พิธีแบบบริหาร administrative ceremony ครับ พิธีนี้จะจัดขึ้นโดย USCIS โดยตรงเลย โดยปกติแล้วจะจัดในสำนักงานของ USCIS หรือสถานที่ที่ USCIS กำหนดไว้ครับ
อ๋อ แบบนี้ก็คือถ้าเราได้รับอนุมัติแล้ว ก็ไปทำพิธีที่ USCIS ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งพิธีแบบนี้จะค่อนข้างสะดวกและรวดเร็ว ผู้สมัครส่วนใหญ่ก็จะเข้าร่วมพิธีแบบนี้แหละครับ แต่ก็มีอีกแบบหนึ่งครับ ที่เรียกว่าพิธีแบบตุลาการ judicial ceremony
พิธีแบบตุลาการ ฟังดูน่าเกรงขามจังเลยค่ะพี่กัน อันนี้คือไปทำพิธีที่ศาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับน้องแตงโม พิธีแบบตุลาการจะจัดขึ้นในศาล โดยมีผู้พิพากษาเป็นผู้กล่าวให้คำสาบานครับ ซึ่งในบางกรณีผู้สมัครสามารถร้องขอที่จะไปทำพิธีที่ศาลได้ครับ หรือบางทีศาลก็อาจจะมีการจัดพิธีรวมสำหรับผู้สมัครจำนวนมากเป็นครั้งคราว
แสดงว่าเราเลือกได้ด้วยเหรอคะ ว่าจะไปทำพิธีที่ USCIS หรือที่ศาล
ในทางทฤษฎีแล้วคุณสามารถร้องขอได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว USCIS จะเป็นผู้กำหนดให้ว่าคุณจะต้องเข้าร่วมพิธีแบบใด อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณมีความต้องการพิเศษ หรือมีเหตุผลบางอย่างที่อยากจะสาบานตนต่อหน้าผู้พิพากษา ก็สามารถแจ้งความจำนงกับ USCIS ได้ครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทาง USCIS ด้วยนะ
เข้าใจเลยค่ะพี่กัน แล้วใครเป็นคนกล่าวให้คำสาบานในแต่ละแบบคะพี่กัน
สำหรับพิธีแบบบริหารที่จัดโดย USCIS เนี่ย ผู้ที่กล่าวให้คำสาบานก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ USCIS ครับ ซึ่งก็เป็นบุคคลที่ได้รับมอบหมายอำนาจให้ทำหน้าที่นี้โดยตรง
อ๋อ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ USCIS โดยตรงเลย
ใช่ครับ ส่วนพิธีแบบตุลาการอย่างที่บอกไปแล้ว ก็จะเป็นผู้พิพากษานั่นเองครับ การได้สาบานตนต่อหน้าผู้พิพากษาในศาลก็อาจจะให้ความรู้สึกที่พิเศษและเป็นทางการมากขึ้นสำหรับบางคนครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่กัน แสดงว่าไม่ว่าจะเป็น USCIS หรือศาลผู้กล่าวให้คำสาบานก็คือบุคคลที่ได้รับอำนาจตามกฎหมายมาถูกต้องทั้งหมดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับน้องแตงโม ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้การดูแลของ USCIS หรือศาลรัฐบาลกลาง กระบวนการและผลลัพธ์ของการสาบานตนเพื่อให้ได้มาซึ่งสัญชาติอเมริกันนั้น ก็ถูกต้องและสมบูรณ์ตามกฎหมายทุกประการครับ สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจในแต่ละขั้นตอน และเตรียมตัวให้พร้อมครับ
กระจ่างเลยค่ะพี่กัน ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ละเอียดและเข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ แตงโมหายสงสัยแล้วค่ะ
ยินดีครับน้องแตงโม และก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ